สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนข่าวพิโลกนิว .com วันนี้ที่ ทีโอที พิษณุโลกฮะได้เปิดตัวเน็ตคุ้มสุดคุ้มใช้ก่อนจ่ายทีหลังนะครับโดยการเปิดตัวอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเอาใจลูกค้าในจังหวัดพิษณุโลกที่ต้องการใช้อินเทอร์เน็ตแบบเร็วแรงคุ้มค่ากับแพ็กเกจคุ้มสุดคุ้มนายอธิราช วงศ์อุทัยนนท์ โทรศัพท์จังหวัดพิษณุโลกนำทีมผู้บริหารและก็พนักงานในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเปิดตัวอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงณศูนย์บริการลูกค้า TIT สาขาริมน้ำถนนพุทธบูชาอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกด้วยเงื่อนไขสบายๆนะครับแล้วก็ยังกล่าวกับทีมข่าวนะฮะว่า TOT นั้นเป็นองค์กรรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งมุ่งมั่นเป็นผู้ให้บริการสื่อสารโทรคมนาคมแห่งชาติที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคและสาธารณะอย่างใกล้ชิดทางด้านเศรษฐกิจสังคมและก็พร้อมที่จะมุ่งมั่นดำเนินการส่งมอบสินค้าและบริการที่ดีที่สุดและก็มีคุณภาพให้กับลูกค้าประชาชนและสังคมต่อไปนะครับและในวันนี้เองทาง ผู้บริหารนำพนักงานและก็ ผู้บริหารหลายท่านนะฮะเดินขบวนเชิญชวนให้กับชาวพิษณุโลกหันมาใช้อินเทอร์เน็ตคุ้มสุดคุ้ม ใช้ก่อนจ่ายทีหลัง และทางด้านคุณสมบัติปิยทัพทิมผู้จัดการฝ่ายขายและบริการลูกค้าที่ 3.2 ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวครับ
ครับวันนี้ทางบริษัท ทีโอที จำกัดมหาชนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการนะครับ เปิดตัวการให้บริการ อินเทอร์เน็ตของ TOT นะครับ ในวันนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2557 ถึง 31 มีนา 2557 เป็นต้นไปนะครับ TOT ได้ออกนะครับโปรโมชั่น สุดคุ้มนะครับในการใช้บริการอินเทอร์เน็ตของ TOT นะครับก็คือคุ้มที่1นะครับ ท่านผู้ใช้บริการที่ใช้บริการอินเทอร์เน็ต 10 เมกของ TOT นะครับจะ สามารถได้รับ TOT 3G นะครับซิม TOT 3G ซึ่งจะสามารถ ใช้บริการอินเทอร์เน็ตได้เดือนละ1กิก นะครับและ TOT ก็จะเติมให้ทุกเดือนเดือนละ1กิกนะครับ คุ้มที่2ในราคา590 บาทต่อเดือนนะครับ คุ้มที่2นะครับเป็นบริการอินเทอร์เน็ต 10 เมกของ TOT นะครับและถ้าบวก IPTV ของ TOT นะครับสามารถดู รายการนะครับได้ประมาณ90 ช่องนะครับ ในราคานะครับเดือนละ 650 บาทครับ ส่วนคุ้มที่3นะครับเป็นคุ้มที่สุดคุ้มที่สุดนะครับ ท่านผู้ใช้บริการก็จะสามารถใช้บริการอินเทอร์เน็ต 10 เมกนะครับ บวก IPTV ดูฟรี 90 ช่องนะครับ พร้อมดูย้อนหลังได้ 3 วัน และจะได้รับซิม 3G นะครับ 1 กิกะบิตนะครับ ซิมรายเดือนนะครับ เติมให้ทุกเดือนเดือนละ 1 กิก ในราคา 690 บาทต่อเดือน ครับโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ 2557 นะครับ ถึง 31 มีนา 2557 ครับ
ทีโอที ได้เปิดบริการใหม่ล่าสุดเพื่อเสริมสร้างความบันเทิงให้กับลูกค้า ซึ่งลูกค้าสามารถชมทีวีได้กว่า 90 ช่อง ชมทีวีย้อนหลังได้ 3 วันนะฮะ แล้วก็ยังชมภาพยนตร์อีกมากมายกว่า100เรื่อง นอกจากนี้ ทีโอที ยังบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ ทีโอที 3G เพื่อให้ลูกค้าสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตที่เร็วแรงได้ทุกที่ทุกเวลา โดยที่ ทีโอที รับสิทธิ์ในความถี่โทรศัพท์ 3G เป็นรายแรกของประเทศไทย และให้บริการ ทีโอที 3G บนข่ายความถี่ 2,100 เมกะเฮิรตซ์ด้วย ทีมข่าวพิโลกนิวรายงาน